สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ นะครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมลาวพัฒนาครับ วันศุกร์ที่ 26 มกราคม 2567 นะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าต้นนี้คือต้นมหาลาภนะครับ ถ้าออกดอกนี่ได้โชคได้ลาภเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ถือว่าได้ลาภได้โชคได้ลาภอีหลีครับผม นะครับ อันนี้อยู่วัดคูบาเนาะพี่น้อง นะครับ ก็ได้โชคได้ลาภ นะครับ เอานะครับ ปู่ศรีสะเกษส่งมาให้แล้วนะครับ อ.ชมพู่ส่งมาให้แล้ว แม่พะเยาส่งมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเลขวิ่งรูดนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ท่านผู้ชม อันนี้งวดเก่า โอ้ เสียดายว่าพี่น้อง 80 นะครับ วิ่งรูด 0 กับ 5 มา 0 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ จับให้ 05 07 นะครับ แต่ว่า 08 80 นี่ จับให้ที่ชุด 3 ตัวนะครับ ลาวออก 73 80 เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดก็ถือว่ามานะครับ เอานะครับ แล้วก็ อ.ชมพู่ นี่ครับ อันนี้ของเก่าได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อ.ชมพู่วิ่งรูด 8 กับ 9 มา 8 นะครับผม นะครับ มา 8 ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ มา 8 แล้วก็ แม่พะเยานะครับ ล่มพี่น้อง อากาศล่มหนาว บ้านเฮาล่มหนาว แม่พะเยา วิ่งรูด 7 กับ 9 มา 7 นะครับผม นะครับ 73 มา 74 แม่พะเยาให้ 74 นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นของเก่า นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ปู่ศรีสะเกษกะส่งมาให้แล้ว ได้คุยกับปู่อยู่ครับ ปู่ว่าเสียดายนะครับท่านผู้ชม เสียดายงวดที่แล้วนี่ครับ บ่ได้ตัด บ่ได้ให้ 80 ท่านผู้ชม นะครับ ปู่ว่างวดนี้เอาใหม่ อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมเด้อ อย่าเผลอ อ.ชมพู่ก็อย่าเผลอนะครับ ลาวพัฒนาวันศุกร์นี้นะครับ 26 มกราคม 2567 นะครับ ออกดอกงามนี่พี่น้องนะครับ ต้นมหาลาภนะครับ ถ้าออกดอกนี่ได้โชคได้ลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอา นะครับผม สวยงามนะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกดอกเต็ม เต็มกออยู่พี่น้องคุณนะครับผม นะครับ บรรยากาศพี่น้อง เหมือนฝนจะตกนะครับ อากาศเย็นเยือกๆ พี่น้อง หังมาอยู่ในต้นไม้หลายๆ ทั้งร่มทั้งเย็น นะครับ เอา มาดูมาชมด้วยกันนะครับผม สามอาจารย์นะครับ สามสำนักนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่ศรีสะเกษ อ.ชมพู่ แม่พะเยา อันนี้ปู่ศรีสะเกษก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ศรีสะเกษวิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับผม เน้นที่ 6 นะครับท่านผู้ชม เน้นที่ 6 นะครับ วิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับ ชุดนี้ชุดที่ปู่คัดเน้นมาให้แล้วนะครับ 06 05 ปู่ว่ากลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามีตัวนี่ตัวกันตัวร่อง ถ้า 4 4 มากคือ 41 42 5 คือ 51 52 นะครับ ปู่เน้นให้ 06 กับ 52 นะครับ 06 กับ 52 เดี๋ยวดูชุดที่ปู่ส่งมาให้ก่อนนะครับผม ชุดที่ปู่ส่งมาให้ปู่ศรีสะเกษนี่ครับ ชุดนี้ เห็นชัดป่ะพี่น้อง นี่ครับ เน้นๆนะครับ 06 กับ 05 ปู่เน้นล่างนะพี่น้องเด้อนะครับ 41 42 51 52 นี่ปู่เน้นบนนะครับ นี่ชุด 3 ตัวนะครับ มี 4 หางนะครับผม ชุด 3 ตัวมี 641 642 651 652 ครับ ปู่เน้นที่ 642 กับ 652 นะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนา อ.ชมพู่นะครับ อ.ชมพู่วิ่งรูด 5 กับ 6 สังเกตป่ะครับ ชนกันตัวใดครับ วิ่งรูดชนกันที่ 5 กับ 6 นะครับ ชนกันที่ 5 กับ 6 โอ้ คือมาตรงกันเลยล่ะ อ.ชมพู่ 59 56 53 69 66 63 นะครับ อันนี้ของ อ.ชมพู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ของแม่พะเยานะครับ เอาพี่น้อง ลมพัดเนี่ย แม่พะเยาชนกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วิ่งรูด 5 กับ 6 นะครับ สามสำนักนะครับ ตรงไปที่ 5 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ จังบ่หลาย 51 53 59 61 63 69 สังเกตครับ ชนกันที่ 53 กับ 59 แม่พะเยากับ อ.ชมพู่นะครับ แล้วก็ 69 กับ 63 นะครับ ชนกัน 4 คู่นะครับ ลาวพัฒนา สามสำนักชนกันที่ 5 กับ 6 พี่น้อง เอาวันศุกร์นี่ รอปู่ 578 นะครับ ปู่ 578 จะเดินทางไปหาปู่พรุ่งนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ เดินทางไปหาปู่พรุ่งนี้นะครับ ปู่ 578 วิ่งรูดก็แม่นนะครับผม วิ่งรูดเข้า 0 นะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าพี่น้อง <laughs> มาแต่ 0 นะครับเนาะ ครับ มา 80 แต่ปู่ไม่ได้จับ 80 ให้นะครับท่านผู้ชม ย้ำนะครับ อ.ชมพู่บอกว่าย้ำวิ่งรูดนะครับ ไม่พลาดนะครับ วิ่งรูดไม่พลาดมาแน่นอน 5 กับ 6 เด้อท่านผู้ชมเด้อ วิ่งรูดไม่พลาดนะครับ นะครับ ปู่ศรีสะเกษ อ.ชมพู่นะครับ แคปหน้าจอ แล้วก็แม่พะเยานะครับ สามสำนักสามอาจารย์นะครับ ตรงกันที่ 5 กับ 6 นะครับผม วิ่งรูด 5 กับ 6 เห็นไหมครับผมนะครับ แม่พะเยาตรงกับปู่ศรีสะเกษ คือตรงกันที่ เอาพี่น้อง หาอย่าแคป แม่พะเยากับปู่ศรีสะเกษ ตรงกันที่ 51 นะครับ ตรงกันที่ 51 นะครับ ตรงกันที่ 51 นะครับผม นะครับ ส่วนแม่พะเยากับ อ.ชมพู่ตรงกันที่ 53 59 63 69 นะครับผม ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้เฮงๆ ให้ได้โชคนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ต้นมหาลาภนะครับ FC เพิ่นว่าออกดอกจะได้โชคได้ลาภนะครับ ครูบาเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภงวดที่ผ่านมานะครับผม ชุด 3 โตเพิ่นก็ได้ได้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงให้นะครับ เอานะครับผม บรรยากาศอากาศกลับมาหนาวกลับมาเย็นเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาอากาศเพิ่งจะมาหนาวพี่น้อง ได้วันสองวันนี่แหละครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าชอบบรรยากาศแบบนี้ครับผม เป็นคนบ่ค่อยชอบร้อนนะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นสบายนะครับผม ให้โชคดีเด้อครับ นะครับ ให้โชคดีให้เฮงๆ สำหรับลาวพัฒนานะครับ มื้ออื่นบ่าวเฒ่าจึงจะเดินทางไปหาปู่ 578 นะครับ จึงไปรับชมนำกัน ลาวพัฒนาปู่ 578 นะครับ อันนี้ก็สามสำนักสามอาจารย์นะครับ ปู่ศรีสะเกษ อ.ชมพู่ แม่พะเยานะครับ ทั้งสามอาจารย์วิ่งรูดนะครับ บ่พลาด <laughs> วันพุธเมื่อกี้ครับ วิ่งรูดมาทุกอาจารย์นะครับ ปู่ศรีสะเกษก็มา ปู่ศรีสะเกษก็มา 0 นะครับ มา 0 ครับ แม่พะเยาก็มา 7 นะครับผม อ.ชมพู่มา 8 <laughs> นะครับ มาคนละโตพี่น้อง <laughs> จับคู่บ่เข้านะครับผม เอาวันศุกร์นี้อย่าพลาดอย่าเผลอนะครับ อ.ชมพู่ก็บอกเลยนะครับ วิ่งรูดไปเลย 5 กับ 6 ตรงกันพี่น้องนะครับ ได้มาตรงกันวิ่งรูดเด่น 5 กับ 6 ทั้ง 3 สำนัก 3 อาจารย์นะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ให้โชคโชคมันหมาน สวัสดีครับ